เมืองประวัติศาสตร์พระธาตุทองคำ ชื่นฉ่ำธรรมชาติ แร่ธาตุอุดม เครื่องทรงสามกษัตริย์
อาริไรโอแต่เดิมปีนี้รื่นเริงโยไม้เสื้อสีสวยสวยเคยใส่นมโคนมใครเคยร้อยหรือไม่ค่อยร้อยสักเท่าไรลูกหลานจากไปไม่กลับมาตากใบสายน้ำน้องตาออกบวชระยะ
หมากวัดหมากสิม ครอบซิ่นกุงกู
ว่าเวใจ
สวัสดีค่ะ MTB06 สิริการ ภัทรมาศ มิสทรานบิวตี้ นครศรีธรรมราช 2022 อายุ 15 ปี กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จังหวัดนครศรีธรรมราช
หลายหลายปีผ่านไม่ได้กลับบ้านหัวใจคำ
หมู่บ้านคีรีวง ขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทย
หนึ่ง คล้ายเสียงเพลงผ่านแววมาจากบ้านสายลมรำพึงสู่ใจและของใครคนหนึ่งและที่จากมาไกลไม่ได้กลับคืนข่าวคราวช่างน่าเป็นห่วงแม่ดอกยาร่วงถูกใครใส่ฟื
วิวทิวทัศน์ประกอบด้วยเนินเขา ภูเขา ลำธาร แม่น้ำ และต้นไม้นานาชนิด และหมู่บ้านคีรีวง ยังเด่นเรื่อง วิถีชีวิตความเป็นอยู่แบบพื้นบ้าน
น
รวมไปถึงการจัดทำและจำหน่ายสินค้าโอท็อป
บินลาเอ้ยไม่เคยบินลำบินหาย
เช่น ผ้าบาติก ผ้ามัดย้อม
รถไฟสายตายฝากใจเราไป
มังคุดเขา ลังสาดเขา และอื่นๆ
ด้วย
รวมไปถึง
คิดถึงวันเก่ามาจากวัยเยาว์หัวใจ
มีคาเฟ่มากมาย ให้สำหรับนักท่องเที่ยว
ยินดี
ได้มานั่งถ่ายรูปเซลฟี่และลิ้มรส
นกเข้าขันครูกลิ่นบูดูสังกลาคีรีป่านนี้และเจ้าเป็นเช่นไรเลยได้หลับบ้างไหมแม่น้ำตานีข่าวคราวและช่างน่าเป็นห่วงแม่ดอกยารวงถูกใครอุ้มหนี
อาหารผลไม้และเครื่องดื่มอย่างสบายใจ และนี่คือจังหวัดนครศรีธรรมราช ขอบคุณค่ะ Trans Powerful คือพลังของสาวประเภท 2 หรือ LGBTQ ที่ออกมาเรียกร้องสิทธิเพื่อผลประโยชน์และความเท่าเทียมแก่ตนเองให้มากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ และเป็นการที่ทุกๆคนร่วมใจกันผลักดันส่งเสริม และรณรงค์ให้ประเทศของเราพัฒนาไปมากขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับโครงการสานฝันให้ถึงฝัน คือโครงการที่ค้นหาความฝัน และช่วยเหลือในการทำฝันของคนกลุ่มหนึ่งให้สำเร็จ โดยการให้กำลังใจ การให้คำปรึกษา หรือว่าจะเป็นการให้ทุนทรัพย์ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด โครงการนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ หากไม่มีผู้ใหญ่ใจดีอย่าง บริษัท TTNST International Miss Trans Beauty นครศรีธรรมราช Miss Trans Beauty Organization และคุณเจ เจ้าของบริษัทหรือ CEO Miss Trans Beauty หรือ MTB International Thank you very much.